เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กครับ ถ้าคุณกำลังได้ดูวิดีโอนี้นะฮะ นั่นก็หมายความว่านี่จะเป็นวิดีโอสุดท้ายที่ผมจะทำเอาไว้นะ ก่อนที่จะเดินทางไปงาน PlayStation Experience นะครับ ผมเคยทำวิดีโอไว้วิดีโอไว้ตอนหนึ่งแล้ว ตอนที่เขาประกาศว่าจะมีการจัดงาน PlayStation Experience ครั้งแรกในเอเชีย ใน Southeast Asia ด้วยนะฮะ ในวันที่ ห้า สิงหาคมนะดูตามหน้าจอตอนนี้นะ ก็คือ เค แอล Live Center นะครับ สถานที่จัดนะครับ กัวลาลัมเปอร์นะครับ กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย August ห้า ก็คือวันที่ ห้า สิงหาคมก็อีกแค่ สอง วันเท่านั้นนะ วิดีโอนี้น่าจะออกวันที่ สาม สิงหา ผมจะเดินทางวันที่ สี่ ก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็จะกลับวันที่ หก สิงหานะก็คือไป สาม วันไปเดินออกเดินทางวันที่ สี่ ถึงวันที่ สี่ ก็สำรวจเมือง หนึ่ง วัน วันที่ ห้า มีงานก็จะอยู่ตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานในวันที่ ห้า แล้วก็วันที่ หก ผมก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ ทีนี้ว่าหลังจากที่เขาประกาศว่าจะจัดงานเนี่ยมันก็ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดของงานก็ทยอยกันออกมาเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะครบสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วในตอนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า PlayStation Experience ครั้งแรกใน Southeast Asia เขามีอะไรรอเราอยู่บ้าง เริ่มกันที่อันนี้เป็นหน้า home ของตัวอีเวนต์นะฮะ ก็จะสังเกตว่าจะมีเกมที่เอามาให้ทดลองกันจาก Sony Interactive Entertainment ก็คือเกมของ Sony เองก็จะมี Bravo Team เป็นเกม Shooting First Person Shooting ที่ใช้กับเครื่อง วี อาร์ นะครับ Everybody Golf ภาคใหม่นะครับ ตัวนี้ผม Pre-order ไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าก็จะได้ลองเล่นก่อน Detroit Become Human ตัวนี้ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นได้เล่นก่อนนี่ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะในงานนี้นะครับ ต่อไปเป็น Gran Turismo Sport นะครับกำหนดวางจำหน่ายเดือน สิบ นะครับ ก็คือตุลาคมนะครับ แต่ก็มีมาให้ลองเล่นในงานเหมือนกัน เอ็กซ์ สอง เอ่อวันวางจำหน่ายรู้สึกจะมีมาแล้ว แล้วก็มีให้ pre-order ใน store เอเชียแล้วนะครับ แต่ผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้ละ แต่ก็น่าจะเร็วๆนี้นะ Matterfall ตัวนี้เป็นเกมใหม่ของรู้สึกจะเป็นค่าย Housemarque นะครับผม ยังไม่แน่ใจว่าจะลง พี เอส สี่ เมื่อไหร่เหมือนกัน แต่อย่างไอตัวเกมล่าสุดไอ Nex Machina ยังไม่ลง store เอเชียเลยนะ ของอเมริกาเขาเล่นกันแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น No Hero Sala วี อาร์ เป็นเกม วี อาร์ นะครับ เป็นเกม วี อาร์ นะครับ ตัวนี้น่าจะคุ้นๆ art style ของมันจะคล้ายๆเกม Half Minute Hero ผมเล่นสมัย พี เอส พี นะ ก็ใช่ Half Minute Hero ไหมที่แบบมีอะไรไปขุดดิน dungeon หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เอามาทำ วี อาร์ ซะแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Stiff Fate Stifflet Stifflet หรือเปล่า ผมอ่านไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะ ก็รู้สึกน่าจะเขาบอกว่าเป็น thriller นะ ก็อาจจะเป็นเกมตื่นเต้นสยองขวัญนิดนึงของ วี อาร์ เหมือนกันนะอู้รู้สึก Sony จะเน้น วี อาร์ เหลือเกิน แล้วต่อไปก็เป็น Im- Inpatient นะครับ P S พี เอส สี่ และ พี เอส วี อาร์ Horror ตัวนี้นี่น่าจะเป็นเกมเขาบอกว่าเป็น prequel เลยนะ คือหมายความว่าเป็นเกมภาคก่อนหน้าของ Until Dawn เพราะว่าทีมสร้างทีมเดียวกันนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าเป็นยังไงนะ อ่า อันนั้นเป็นเกมจาก Sony มีทั้งหมด เก้า เกมที่เอามาโชว์ด้วยกัน มีเกมจาก Bandai Namco ก็จะมี Dragon Ball Fighter Z เกมนี้เห็นเปิดตัวตั้งแต่ตอน อี สาม น่าเล่นมากนะครับ เป็น Fighting สอง มิติ ทีมทำ Guilty Gear นะครับผมก็ถ้ามีให้ลองเล่นในงานก็ดีครับ จะได้ไปดูว่าเกมจริงๆ มันเล่นเป็นยังไง ภาพสวยนะครับ แอคชั่นดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไปเป็น Ni no Kuni Revenant Kingdom นะครับ Ni no Kuni สอง นั่นเองนะฮะกำหนดวางจำหน่ายปีหน้านะครับ ถ้าได้จับในงานก่อนก็ถือว่าได้เล่นก่อนข้ามปีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เป็น Taiko Tatsujin Drum Session ถ้าใครรู้จักก็คือเกมไทโกเกมตีกลองนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเคยเห็นบนในเกมตู้กับ ดี เอส นะ ประมาณนั้นนะ ก็เกม Rhythm Music นะครับ อันนี้ตัวแทนจาก Bandai Namco ต่อไปเป็น Capcom นะครับ Capcom เอา Marvel versus. Capcom Infinite มา วางจำหน่ายเดือน เก้า นะครับ เดือนกันยายน แต่ในงานก็จะได้เล่นก่อน เรามี demo มาให้เล่นแล้วใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ Store PlayStation Asia มีซับไทยเต็มรูปแบบแปลดีด้วยนะ เกมนี้น่าอุดหนุนมากๆนะครับ ผมมีให้ pre-order แล้วในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจใครชอบ Marvel versus. Capcom เป็นแฟน เพราะเขามีแฟนอยู่เยอะพอสมควรก็ไป pre-order กันได้นะ Electronic Arts อี เอ นะครับ จะเอา FIFA สิบแปด มาให้เล่นวางจำหน่ายเดือน เก้า เหมือนกันนะ ผมไม่ใช่ไม่ค่อยเล่นเกมกีฬาเท่าไหร่ ข้ามไป Square Enix Square Enix เอา Dissidia Final Fantasy เอ็น ที วันวางจำหน่ายยังไม่กำหนดเป็นเกมแนว Fighting นะครับ ของ Square ที่เอาฮีโร่จากภาคต่างๆ ตัวร้ายจากภาคต่างๆ มาสู้กันนะครับ น่าสนใจอยู่นะฮะ ก็ต้องรอดูกันไปนะ แล้วก็ Monster of the Deep Final Fantasy สิบห้า ก็คือเป็นเกม วี อาร์ นะครับ เป็นเกมตกปลานะครับ แหมชื่อมาอย่างดีนะ Monster of the Deep นะครับ ก็คงจะมีปลาแปลกๆ ให้เราเล่นกันนะสำหรับตัวนี้นะ เป็นเหมือนเป็น expansion หรือเป็น spin off เออ ต้องใช้คำว่า spin off มากกว่านะสำหรับ Final สิบห้า ภาคนี้นะ Square Enix เอามาโชว์ สอง เกม แล้วก็ Ubisoft ครับ Far Cry ห้า เกมออกกุมภาปีหน้านะ นานมากเหมือนกันนะครับ เป็นอีกเกมที่ผมสนใจอยากจะเล่นนะฮะ ก็ มีมาให้ทดลองในงาน ผมคิดว่าอัปเดตตัวนี้น่าจะเป็น final แล้วนะ ก็คงจะไม่มีเกมอะไรมากกว่านี้ละมั้ง เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ อีกงานอีกแค่ สอง วันถ้าจะมีอะไรก็คงจะต้องประกาศแล้วล่ะ แต่ทีนี้ก็โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เกม อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะ ไม่เยอะมากแต่ก็ได้เท่านี้นะฮะ ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ หัวข้อตัว Title Playable ก็คือเกมที่ให้ทดลองเล่นเราดูกันไปแล้ว ต่อไปจะไปดูที่ Program and Event ปรากฏว่างาน PSX เนี่ย อย่างที่เขาสร้างชื่อเพราะว่ามันมีงานแถลงข่าวบนเวทีนะครับ ในงานนี้ไม่มีการแถลงข่าวแต่มี Presentation นะครับผม มี Stage Presentation แล้วก็มี Booth for Fan นะครับ ใครจะมาในงาน Presentation บ้างนะครับ ก็จะมี ห้า โปรดิวเซอร์จาก สี่ Title นะ Anticipate Title จะมาที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ คาซูโนริ ยามาอุจิ คนทำ Gran Turismo ริโอโซ ซึจิโมโตะนะครับ คนทำ Monster Hunter World โทโมโทโมอากิ อายาโนะ แล้วก็คาสุเกะอะไรเนี่ย ซากุไร ซากุระอินะครับ Marvel จากซีรีส์ Marvel versus Capcom แล้วก็ชาวมาเลเซียที่เป็นทีมพัฒนา Final สิบห้า Monster in the Deep ชื่อวานฮัสเมอร์นะครับ คนนี้นะ เนี่ยจะขึ้นเวทีแล้วก็มีงาน Presentation Event Schedule ครับ นี่คือกำหนดเวลางานนะครับ ก็จะมี เก้าโมงเช้านะครับ Collection of Priority Passage Begin Collection of Priority Passage Begin เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหมือนกับผู้สื่อข่าวนะ ก็จะได้เข้างานก่อนตั้งแต่ช่วง เก้าโมงนะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับพวก วี ไอ พี ทั้งหลายผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวต่างๆ อะไรแบบนี้นะ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้สิทธิ์นักนักข่าวหรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดว่าได้สิทธิ์ก่อนก็จะได้ไปลองเล่นก่อนโดยที่ไม่มีใครแย่งนะ ก็ไปแย่งกันเองอะแหละ ก็คิดว่าช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะพอ เพราะว่า สิบโมงเช้า Door Open for Public เนี่ยนรกแตกแล้วครับ คือทุกคนจะได้เข้างานพร้อมกันนะ ตอน สิบโมง การไปต่อแถวก็น่าจะยาวนานกว่านั้นนะ ตั้งแต่เช้ามืดอะไรแบบนี้เลย เพราะผมตั้งใจว่าถ้าไม่ได้สิทธิ์เข้างานก่อนก็จะไปต่อคิวตั้งแต่แบบสักตีห้าหกโมงอะไรทำนองนั้นเลย ต่อไปครับช่วง สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ จี ที Sport Presentation ครับ โดย ก็คือจะเป็นงาน Presentation ของเกม จี ที Sport โดยคาซุโนริ ยามาอุจินะครับ จะ live stream ผ่าน Facebook ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่สามารถไปรับชมในงานได้ ก็สามารถติดตามดูนะที่นั้นนะครับ ช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ถึง เที่ยง สิบห้า นะครับ Autograph Session ก็คือจะเป็นการแจกลายเซ็นนะครับผมของโปรดิวเซอร์เกมนะครับ ก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งนะ Presentation สี่สิบห้า นาทีก็จริงๆก็นานนะสำหรับรายละเอียดของเกมเกมเดียวนะ ก็ถือว่านานพอใช้ได้เลยครับ ต่อไปครับพัก สิบห้า นาทีเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง ไทโกโนะ เทสุจิน Drum Session Performance ก็คือเล่นโชว์นั่นแหละโอ้นี่ก็อีกนานนะ จากเที่ยงครึ่งก็ สี่สิบห้า นาทีเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่มีการแจกลายเซ็นแล้วเพราะว่า พัก สี่สิบห้า นาที ไปเริ่มอีกทีตอนบ่ายสองถึงบ่ายสองสี่สิบห้า Monster Hunter World Presentation ครับ เป็นเวลาถึง สี่สิบห้า นาทีด้วยกันนะ เราจะได้เห็น Presentation ของ Monster Hunter World ผมคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจที่สุดในงานณตอนนี้แล้วนะ ที่เราทราบว่าจะเอามาโชว์นะครับ ตัวนี้น่าจะน่าดูที่สุดนะ มีเพื่อนผมนะ คุณคิดสยามเกมช็อปนะครับ ตั้งใจจะเดินทางไปเพื่อไปดูไอ้เจ้างานนี้อันเดียวเลยทีเดียวนะ แล้วช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า จนถึงบ่ายสามสิบห้า นาที Autograph Session ก็คือแจกลายเซ็นของโปรดิวเซอร์ Monster Hunter นะครับเวลโซทัสุ ซูจิโมโตะนะครับสามโมงสี่สิบห้า ถึง สี่โมงครึ่งนะครับ จะเป็น Marvel versus. Capcom Presentation นะครับ แล้วก็เลยมา หกโมงครึ่งเอ้ย สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงก็จะเป็นแจกลายเซ็นของโปรดิวเซอร์ Marvel versus. Capcom พัก สิบห้า นาที ตอน ห้าโมงสิบห้า ถึง หกโมง Monster Hunter เอ้ย Monster of the Deep ครับ Final Fantasy Presentation นะครับ ว่าก็คือจะเหมือนบอกรายละเอียดว่า จะเกมมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ Monster of the Deep โดยชาวมาเลเซียครับ คุณวานฮัสเมอร์นะครับ เป็นโปรดิวเออไม่ใช่โปรดิวเซอร์ น่าจะเป็นทีมพัฒนานะครับของเกม แล้วก็ช่วง หกโมง ถึงหกโมงครึ่งก็จะแจกลายเซ็นนะ ถือเขาให้มาเป็นคนปิดงานนี่ถือว่าให้เกียรติมากนะ เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันว่าเหมือนเล่นคอนเสิร์ตอะอะไรที่ถูกจัดไว้สุดท้าย finale ก็จะเป็นตัวใหญ่ที่สุด อันนี้น่าสนใจเป็นประเด็นที่เราน่าจะพูดคุยกันได้ว่า Developer ไทยไม่ใช่ไม่มีนะครับ Developer ไทยก็มี มากมายหลายคนแม้กระทั่ง Final Fantasy สิบห้า ก็ยังมีคนไทยเข้าไปร่วมงาน แต่ว่างานในลักษณะรูปแบบที่ว่าจะเชิญเขามาพูด หรือแม้กระทั่งงานเกมสำหรับ ที่เป็น hardcore เกมจริงๆ ก็ยังน้อยอยู่อะไรทำนองนี้ ถ้าในอนาคตเมืองไทยมีโอกาสจัดงาน รูปแบบนี้ก็น่าเชิญมาเหมือนกันนะ จะเป็นการสร้างฮีโร่สร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้กับเกมเมอร์แล้วก็ Developer อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวงการเกมมันมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ Note queuing for autograph will be first come first serve ก็คือคนที่จะมาเข้าแถวต่อคิวรับลายเซ็นเนี่ยก็ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะ limit ประมาณ หกสิบ คนที่มาต่อแถวนะครับ เราแนะนำว่าควรจะมาต่อแถวก่อนที่งาน Presentation จะเริ่มด้วยซ้ำนะ ก็คงจะต้องมายืนต่อแถวแล้วก็ดูจากบนเวทีอะไรแบบนี้นะ Do note that the poster will be provided เราจะแจกโปสเตอร์ให้เขาเซ็น ไม่ต้องเอาของส่วนตัวของคุณมานะครับ Bringing your own item to sign is not allowed ห้ามเอาของส่วนตัวมานะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับงาน Presentation มีตลอดทั้งวันนะครับผม Event Map ก็จะเป็น floor plan นะครับ ก็จะให้ดูว่าส่วน A Booth A นี่จะเป็น จี ที นะครับ จี ที Sport Booth B เป็น Marvel versus. Capcom C เป็น FIFA สิบแปด D เป็น Lucky Dip ก็คือเป็นพวกจับรางวัลชิงโชคนะครับ E เป็น Far Cry ห้า Dissidia Dusty Ringing Fist เอ้ย เกมอะไรวะ Rust Dusty Raging Fist ไม่รู้จักแฮะ แล้วก็ Masquerade Song and Shadow โอ้ยมีเกมอื่นๆที่ไม่ได้อยู่เป็นไฮไลท์ที่หน้าเว็บด้วยนะฮะ Booth F เป็น Metaphor Everybody Golf แล้วก็ Knack Booth G เป็น Authorized Dealer ก็คงจะเป็นร้านค้าในมาเลเซียนะครับ เขาจะมาเปิดร้านขายกันอะไรทำนองนี้ อ่า อีกฮอนึงนะครับ H เป็น Autograph Area ก็คือเป็นส่วนที่เขาจัดไว้เพื่อแจกลายเซ็น I จะเป็น บูธ I นะ อยู่ด้านล่างนะ จะเป็น Detroit นะครับ Dragon Ball Ni no Kuni Taiko no Tetsujin Taiko นะครับ บูธ J J จะเป็น Final Fantasy Master of the Deep Bravo Team No Hero Allowed แล้วก็ Light Tracer Light Tracer นี่ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นโซน วี อาร์ ละ Stifle ตน K แล้วก็ Impatient อ่ะ เป็น วี อาร์ หมดเลยนะ โซน J กับ K นะครับ ก็ทำนองนี้นะ อ่า อันนี้คือตัว floor plan นะ งานฮอที่จัดไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Goodie and Swag ก็คือคนที่ไปที่งานจะมีของแจกอะไรบ้าง Limited Goodie Bag นะครับ กระเป๋าจำกัด สามร้อย คนแรกนะ ที่มางานนะครับ จะได้ Goodie which include exclusive T-shirt แล้วก็ PlayStation Premium นะครับ ก็จะเป็นเสื้อสีขาวตัวนี้นะ เขียนว่า PlayStation Experience สองพันสิบเจ็ด Southeast Asia ตัวนี้แหละที่ผมอยากได้นะ จะไปต่อแถวเอาตัวนี้นะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ Quest Card ก็คือ play at least one game on the event show floor ไปต่อแถวเล่นเกมอะไรก็ได้สักเกมหนึ่ง ถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงโซเชียลของคุณ พร้อมกับติด Hashtag PlayStation Asia และก็ PSX SEA สิบเจ็ด นะครับ Complete the short survey ก็คือทำแบบสอบถามเล็กน้อย แล้วก็ จะมาชิงรางวัล Lucky Dip กันนะก็คือจับฉลากกัน ของที่จะเอามาจับฉลากก็มีกระเป๋า PlayStation ตัวนี้ผมอยากได้มานานแล้ว PlayStation วี อาร์ PlayStation สี่ Pro จอยต่างๆนะครับ โอ้โห เยอะแยะไปหมด Horizon Zero Dawn ชุด Collector นะครับมีโมเดล แล้วก็พวกสติกเกอร์ พวกของที่ระลึกอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะสำหรับงานตัว PSX นะครับ คิดว่าน่าจะครบบริบูรณ์แล้วในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็ ประมาณนี้ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบครับว่าผมจะเดินทางไปนะครับในฐานะ ตัวแทนจาก ไทยเกมวิกิแล้วก็ Joystick Channel ของผมเองด้วยนะ ก็ จะพยายามเก็บภาพถ่าย เก็บข้อมูล ภาพวิดีโอ เท่าที่แบตเตอรี่จะเอื้ออำนวยนะ แล้วก็ผมไม่ไม่รู้บรรยากาศน่าจะโกลาหลวุ่นวายพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพของภาพและเสียงมันจะไม่ดีมาก ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าจะมีจะพยายาม live stream กลับมานะครับว่าในงานเขามีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรทำนองนี้นะ ช่องทางที่จะติดตามการไลฟ์สดนะครับ ก็คือเป็น Facebook ของไทยเกมวิกินะครับ ผมก็รอดูทางช่องทางนั้นละกันนะฮะเราจะไลฟ์สดกลับมาว่า และจาก list รายนามเกมต่างๆ ถ้าอยากจะให้ผมไปดูตรงไหนเป็นพิเศษ อยากจะสอบถามอะไรเป็นพิเศษ ก็ทิ้งคำถามทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ในวิดีโอตอนนี้นะครับ แล้วผมจะพยายามไปรวบรวมข้อมูลหาคำตอบมาให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันหลังงาน PSX นะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ